อี.เทค ได้รับความไว้วางใจให้เป็นสถานที่จัดการประชุมใหญ่ประจำปีของศูนย์ประสานงานอาชีวศึกษาไทยจีน ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นผลจากความร่วมมือกันด้านพัฒนาการศึกษาระหว่างศูนย์ประสานงานไทยจีน และวิทยาลัย อี.เทค ทำให้เกิดความสัมพันธ์อันดีมาอย่างยาวนาน โดยในงานนี้ได้มีโอกาสต้อนรับผู้บริหารจากประเทศจีนและประเทศไทยหลายหน่วยงาน เช่น เลขาธิการคณะกรรมการวิทยาลัยอาชีวศึกษา สอง แห่งจากมณฑลฉงชิ่ง ผู้อำนวยการสำนักบริหารการอาชีวศึกษาเอกชน ศึกษาธิการจังหวัดชลบุรี ผู้แทนวิทยาลัยอาชีวศึกษาประเทศจีน เจ็ด แห่ง ผู้แทนวิทยาลัยอาชีวศึกษาไทย สิบห้า แห่ง โดยมีศึกษาธิการจังหวัดชลบุรีกล่าวต้อนรับ และผู้อำนวยการสำนักบริหารการอาชีวศึกษาเอกชน กล่าวเปิดการประชุม โดยในการประชุมจะเป็นการรายงานผลการทำงานร่วมกันตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแผนงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของศูนย์ประสานงานไทยจีน รวมทั้งมอบโล่ให้กับวิทยาลัยประเทศจีนที่มาทำความร่วมมือกับไทยทั้ง สาม แห่ง หลังจากนั้นจะเป็นการประกาศรายชื่อสมาชิกใหม่ของศูนย์ประสานงานไทยจีน และต่อด้วยพิธีลงนามความร่วมมือ สาม ฝ่าย ระหว่างวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิศวกรรมฉงชิ่ง บริษัท บี วาย ดี ประเทศจีน และวิทยาลัย อี.เทค จากนั้นได้นำคณะเยี่ยมชมอาคาร สิบสาม ที่สร้างใหม่ เพื่อร่วมพิธีเปิดศูนย์ฝึกปฏิบัติงานยานยนต์พลังงานไฟฟ้า บี วาย ดี ต่อจากนั้นได้เข้าชมบูธนิทรรศการแนะนำวิทยาลัยอาชีวศึกษาจากประเทศจีน บริเวณอารีนา สอง ในช่วงบ่าย ผู้อำนวยการวิทยาลัย อี.เทค ได้กล่าวแนะนำวิทยาลัย และการพัฒนาความร่วมมือด้านต่างๆ ทางการศึกษาไทยจีนของวิทยาลัย อี.เทค หลังจากนั้นคณบดีคณะวิศวกรรมมหาวิทยาลัยบูรพา แนะนำโครงการรับนักศึกษาจากประเทศจีนมาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัย ต่อด้วยรองเลขาธิการคณะกรรมการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตสาหกรรมเคมีฉงชิ่ง กล่าวแนะนำการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศของวิทยาลัย เลขาธิการคณะกรรมการวิทยาลัยอาชีวศึกษาและเทคนิคเยาวชนฉงชิ่ง กล่าวแนะนำการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศของวิทยาลัย รองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาและเทคนิครถไฟอู่ฮั่น กล่าวแนะนำการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศของวิทยาลัย รองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาและเทคนิคสถาปัตยกรรมเสฉวน กล่าวแนะนำการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศของวิทยาลัย รองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาและเทคโนโลยีการคมนาคมอานหุย กล่าวแนะนำการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศของวิทยาลัย รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี กล่าวแนะนำแนวทางการพัฒนาด้านหลักสูตรทางภาษาให้กับนักศึกษาสายอาชีพของวิทยาลัย และปิดท้ายด้วยพิธีลงนามความร่วมมืออาชีวศึกษาไทยจีน ระหว่างวิทยาลัยอาชีวศึกษาประเทศจีน และวิทยาลัยอาชีวะเอกชนไทย ทั้งหมดนี้คือภาพแห่งความก้าวหน้าที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นของศูนย์ประสานงานไทยจีนและวิทยาลัย อี.เทค ที่ได้ผนึกกำลังร่วมกันพัฒนาการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง และจะยังคงก้าวร่วมกันต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างนักศึกษาให้มีความสามารถสูงสุด ตอบโจทย์ตลาดแรงงานของไทยในอนาคต